สีอ่อนหรือว่าสีซีดจางนั่นเองนะคะที่นักเรียนดูกิจกรรมที่1นะคะนักเรียนดูแบบบันทึกกิจกรรมเลยค่ะเปิดที่หน้า8นะคะหน้าที่8นะคะ บันทึกนะคะลงไปนะคะที่หน้า8นะคะ บางคนเปิดรอไว้แล้วนะคะดีมากนะคะ ที่นักเรียนดูนะคะผลการศึกษาการสืบพันธุ์ของปลากัดข้อถามว่าพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีของปลากัดเป็นอย่างไร การเกี้ยวพาราสีก็คือการดึงดูดความสนใจนะคะความสนใจของเพศเมียของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ สังเกตดูตัวผู้จะเป็นยังไง ก่อนรัดสิก่อนรัดทำไงคะ จะว่ายน้ำทำไมคะ วนเวียนอยู่ที่ ตัวเมียนั่นเองนะคะ อ่านพร้อมๆกันค่ะ
ปลากัดเพศผู้จะกางหาง สวยงามว่ายน้ำวนไปวนมาเพื่อเรียกความสนใจของเพศเมีย
นะคะ เวลาว่ายน้ำวนไปวนมาเนี่ยนะคะตัวผู้ก็จะกางทั้งครีบแล้วก็หางด้วยให้สวยงามให้ตัวเมียเนี่ยเห็นเลยนะคะเพื่อดึงดูดความสนใจใช่ไหมคะ จำได้ไหมก่อนหน้านั้นเขาจับแยกกันใช่ไหมหลังจากนั้นเขาจะเอาไปใส่ด้วยกันใช่ไหมคะตัวผู้ก็จะว่ายวนอยู่เงี้ยใช่ไหมทำความรู้จักทักทายกันแบบภาษาปลานะคะ แจ๊ก็จะ ดังนั้นเขาเรียกว่าการเกี้ยวพาราสีนะคะซึ่งดึงดูดความสนใจของเพศเมียนั่นเอง นะคะ นั่นแหละจะเขียนว่ากางครีบหางสวยงามว่ายน้ำวนไปวนมาก็ได้นะคะ ใกล้เพศเมียต่อไปแล้วนะคะ ต่อไปแล้วนะคะ ย่อๆก็ได้นะคะ ลักษณะโหวตของปลากัดเป็นอย่างไรปลากัดเพศใดเป็นผู้สร้างและสร้างเพื่ออะไรมีกี่คำถาม3คำถามปลากัดโหวตของปลากัดเป็นอย่างไรคะ ลักษณะเป็นฟองอากาศใช่ไหม ลักษณะเป็นฟองอากาศและเพศใดเป็นผู้สร้าง เพศผู้สร้างเพื่ออะไรเอ่ย เอาไปทำอะไรคะ เอาไปใส่ไข่นั่นเองนะคะ ลักษณะของหวอดเป็นฟองอากาศนะคะปลากัดเพศผู้เนี่ยจะเป็นผู้สร้างแล้วก็นำไข่ที่ผสมแล้วนะคะไปใส่ไว้ในฟองอากาศอันนั้นหรือเขาเรียกว่า หวอดนั่นเองนะคะ ถ้าใครเขียนตามความเข้าใจก็จะเร็วนิดนึงนะคะถ้าใครเขียนแบบต้องดูครูก็จะทำไม ช้า เพราะต้องเขียนตัวหนึ่งหันไปมองอีกตัวหนึ่งใช่ไหมก้มลงเขียนทีหนึ่งหันไปมองอีกตัวสองตัวนะคะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมเอ่ย ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไป ปลากัดมีการปฏิสนธิแบบใด ภายในหรือภายนอก ภายนอกอย่างไร ปฏิสนธิภายนอกโดยปลากัด ตัวผู้จะรัด ปลากัดตัวเมีย รัดเพื่ออะไรเพื่ออะไรคะ ทำให้ไข่นั้นออกมาหลังจากนั้นแล้วปลากัดเพศผู้จะปล่อยอะไรน้ำเชื้อนะคะหรืออสุจิเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นั่นเองนะคะ นักเรียนดูลักษณะอย่างนี้แล้วค่อยไปบันทึกทีหลังก็ได้นะคะ เรียนด้วยความเข้าใจเวลาเราบันทึกยังไงตอนไหนก็คือบันทึกได้ เร็วแล้วก็ถูกต้อง ปฏิสนธิภายนอกนะคะเซลล์ไข่กับ เซลล์สุจิผสมกันภายนอกร่างกายของเพศเมียนะคะเขาถึงเรียกว่าเป็นการปฏิสนธิภายนอก นะคะแล้วอย่างไรเขามีคำถามต่ออีกว่าอย่างไรนอกจากปฏิสนธิแบบใดแล้วอย่างไรอีกก็คือโดยการที่ปลากัดตัวผู้เนี่ยเข้าไป รัดปลากัดตัวเมีย รัดแล้วก็ทำให้ไข่นั้นออกมาหลังจากนั้นปลากัดเพศผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปผสมนะคะ เมื่อเข้าไปผสมแล้วปลากัดเพศผู้ก็ทำไมคะทีนี้ ดูแลดีไหมดีหลังจาก ไข่ผสมแล้วก็จะนำไข่นั้นไปไหนคะ ไปไว้ในไหน ไว้ใน วอร์ดที่เราสร้างไว้วอร์ดนะคะที่ปลากัดเพศผู้สร้างเอาไว้นะคะ แล้วปลากัดเพศผู้ก็ต้องคอยทำไมคอยดูแลใช่ไหม คอยดูแลเพื่ออะไรนักเรียน ไม่ให้อะไรนะคะ แม่สัตว์อื่นมีด้วยเหรอสัตว์อื่นในนั้นมีแค่ปลากัดเพศผู้กับเพศเมียเอง ไม่ให้อะไรคะป้องกันไม่ให้ ปลากัดเพศเมียเนี่ยกินไข่ด้วยนะคะ ป้องกันนะคะ แล้วทีนี้มนุษย์เราก็ต้องทำไมคะแยกใช่ไหมปลากัดเพศเมียออกก็ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของปลากัดเพศผู้ที่ต้องการที่ต้องดูแลต่อไปนะคะจนกลายเป็นตัวอ่อน แล้วก็เจริญเติบโตเป็นอะไรคะลูกปลาต่อไป เพราะนั้นสรุปผลได้ไหม สรุปผลได้ว่าอย่างไรคะปลากัดมีการสืบพันธุ์แบบไหน อาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศ อาศัยเพศโดยการปฏิสนธิ ภายนอกนะคะสรุปผลกิจกรรม สรุปผลได้ว่าปลากัดมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะโดยมีการปฏิสนธิภายนอก นะคะ จึงมี2กิจกรรมนะคะ แต่ว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมก็ ไม่ยากยากไหม ยากไหมคะ ไม่ยากนะอันนี้เราได้เรียนรู้ของการสืบพันธุ์ของปลากัดนะคะ ใครที่เลี้ยงเคยสังเกตไหมว่าปลากัดมีพฤติกรรมยังไงเคยสังเกตไหมคะ เรียบร้อยไหมคะสำหรับสรุปผล กิจกรรมทั้งต้นทางและปลายทาง เรียบร้อยนะ ถ้าใครเรียบร้อยแล้วนะคะดูกิจกรรมที่2เลยก็คือถัดต่อไปอีกหน้าหนึ่ง นะคะอีกหน้าหนึ่งเห็นไหม อีกหน้าหนึ่งเนี่ยเขาก็คือให้ทำอะไรคะ ให้เรียนดูภาพแล้วก็บันทึกลงไปนะคะคนที่มีแบบบันทึกกิจกรรมก็จะ ทำไมจะทำได้นะคะเขาจะมีภาพมาให้และนักเรียนทำอะไรคะเขียนลงไปว่ามีการปฏิสนธิแบบใดนะคะแบบใด นั่นเองอ้าวลงมือทำเลยค่ะ ภาพแรกจระเข้มีการปฏิสนธิแบบไหน ภายนะ เขียนลงไปก่อนในภาพ แต่ครูค่อยเฉลยทีหลังอย่ารอคำตอบจากครูนะคะนักเรียนต้องทำเองได้ เพราะนั้นหลักวิธีการจำเนี่ยเวลาจำนี่จำอะไรที่มันน้อยๆทำให้เราเรียกจำได้อย่างเช่น การปฏิสนธิภายนอกก็คือมีแค่อะไรเองสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกใช่ไหมคะแล้วก็ปลาเกือบทุกชนิดนอกนั้นก็จะเป็นการปฏิสนธิภายในทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่ นะเราจำอะไรต้องมีเทคนิคการจำเป็นของตัวเองนะคะ เพื่อไม่ให้เราสับสน มีจระเข้มีช้างมีอะไรอีก มีกบมีอะไรคะ มีปูมีไก่และ สุนัขยากไหม ไม่ยากหรอกค่ะเพราะเราเรียนมาแล้ว จระเข้มีการปฏิสนธิแบบไหนจระเข้ มีการปฏิสนธิภายในช้างล่ะคะ ภายในออกลูกเป็น ตัวจระเข้ออกลูกเป็น ไข่ ต่อไปกบ ปฏิสนธิ ภายนอกออกลูกเป็นไข่แล้วก็ปู ภายในภายนอกคะ ภายนอกนะคะลูกเป็นไข่เช่นกันถูกไหมถูกนะ ต่อไปไก่ ปฏิสนธิภาย ไก่เป็นสัตว์อะไร สัตว์ปีกสัตว์ปีกก็ต้องมีการปฏิสนธิภายในเราเรียนมาแล้วนะคะขอบเขตของการปฏิสนธิภายในของสัตว์ใช่ไหมสัตว์ในลูกด้วยนมสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานนะคะ แล้วก็ปลาบางชนิดแล้วก็สุนัขมีการปฏิสนธิภายใน ไก่ ออกลูกเป็นอะไรคะ ไข่แล้วก็ฟักจนออกจนทำไมคะจน ลูกไก่ออกมาส่วนสุนัขออกลูกเป็น ตัว นะคะ สรุปผลสรุปได้ว่าอย่างไร ทันไหม ทันไหมคะ สัตว์มีการปฏิสนธิทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในคืออะไร คืออะไรคะที่นักเรียนทำไปอะไรคะมีจระเข้ ช้าง ไก่ สุนัขและสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกคือ กบและ ปูนะคะ หรือใครจะอย่างนี้ก็ได้นะคะการสืบพันธุ์มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของสัตว์จะต้องมีการปฏิสนธิเพราะฉะนั้นสัตว์บางชนิดที่มีการปฏิสนธิภายนอกเช่นกบปูสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในเช่นจระเข้ช้างไก่หรือว่าสุนัข หรือนักเรียนจะสรุปง่ายๆของนักเรียนก็ได้ว่าสัตว์มีการปฏิสนธิทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในมีอะไรนักเรียนก็ใส่ไปที่นักเรียนบันทึกผลสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกเนี่ยมีอะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ลงไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ และการสืบพันธุ์ของคนล่ะเป็นแบบภายในหรือภายนอก ภายใน <laughs> หัวเราะ คงมีใครตอบเป็นภายนอกนะ เซลล์สืบพันธุ์ของ มนุษย์เพศใดที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คะสำหรับของมนุษย์ มนุษย์เพศใดมีการสืบพันธุ์ เพศผู้คะ เพศชายถูกต้อง สร้างจากอะไรทราบไหม เรียบร้อยไหมคะสำหรับ สรุปผลเรียบร้อยไหมเอ่ย เรียบร้อยเดี๋ยวให้นักเรียนดูภาพนี้นิดนึง นะคะเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย
การสืบพันธุ์ของคนหรือมนุษย์ก็เป็นการปฏิสนธิภายในนะคะเพราะนั้นมนุษย์เพศชายนะคะจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั้นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็จะเรียกว่าเซลล์อสุจิสร้างจากไหนใครทราบ สร้างจากไหนคะผู้ชาย อัณฑะถูกต้องค่ะเก่งมากคุณ แล้วเซลล์ มนุษย์เพศใดคะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงเพศ <laughs> ครูพูดอะไรวะ มนุษย์ผู้หญิงสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะซึ่งคืออะไรคะเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ไข่สร้างจากไหน สร้างจากรังไข่อันนี้ก็คือรังไข่นะคะรังไข่สีขาวๆนี่นะเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามถ้ามีการสืบพันธุ์หรือการผสมพันธุ์นะคะอสุจิผสมกับเซลล์ไข่นะคะเพราะฉะนั้นอสุจิจะผสมกับเซลล์ไข่ที่ปีกมดลูกนี่คือปีกมดลูกของผู้หญิงนะคะปีกมดลูกนะคะและตรงนี้คือมดลูกมดลูกนี้มีไว้ทำอะไร ไว้ฝังตัวอ่อนถูกไหมคะเมื่อมีการปฏิสนธิแล้วนะคะก็จะมีการ ฝังนะคะเป็นตัวอ่อนเหมือนภาพนี้ตอนเด็กๆเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเหมือนภาพนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ในมดลูกแล้วเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนแล้วก็กลายเป็นเด็กทารกต่อไปนั่นเองนะคะนี่คือการสืบพันธุ์ของ คนนะคะ เขาเข้าใจไหมเขาเข้าใจไหมคะ ซึ่งในครั้งหน้านะคะเราจะพบกันนะคะกับเรื่องอะไรคะการสืบพันธุ์ไม่อาศัยเพศของไฮดราเพราะฉะนั้นเราเรียนการสืบพันธุ์แบบไหนไปแล้ว แบบอาศัยเพศไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะก็จะต้องมีการปฏิสนธินะคะการรวมตัวกันของเซลล์อสุจิกับเซลล์ไข่นะคะ งั้นวันนี้เราก็จะเรียนการปฏิสนธิภายอะไรไป ภายนอกใช่ไหมคะการปฏิสนธิภายนอกแบบอาศัยเพศนะคะเช่นอะไรคะสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกก็เช่นพวกอะไร สัตว์ ครึ่งน้ำครึ่งบกแล้วก็ปลากัดใช่ไหมเมื่อสักครู่เราได้ดูปลากัดไปใช่ไหมคะว่ามีการสืบพันธุ์อย่างไรแล้วก็เขามีอะไรคะ มีกระบวนการอย่างไรนะคะมีวิธีการอย่างไรในการสืบพันธุ์ของสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกนั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้นักเรียนคงจะได้รับความรู้ในเรื่องนี้นะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็กลับไปทบทวนนะคะหลังจากนี้ก็นักเรียนก็ทำแบบบันทึกให้เรียบร้อยแล้วก็นำส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้พบนักเรียนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าสวัสดีค่ะ